สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Gor Or For นะครับ ช่องที่สุ่มสกิน ROV เร็วที่สุดในประเทศไทยแล้วครับนี่ วันนี้นะครับเป็นวันที่ เก้า ตุลาคมนะ เที่ยงคืนก็เปิดมาเกมที่เรารักครับ พบกับวงแหวนเมจแครี่นะฮะ ก่อนไปรับชมฮะคลิปนี้ผมสุ่มให้ดูนะ ผมบอกก่อนผมหา ไอ ดี มาสุ่มแบบอะไรประมาณนี้ให้ดูได้แล้ว โอเคก็ถ้าใครอยากสนับสนุนฮะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันให้หน่อยนะครับ แล้วก็ถ้าใครอยากเติมเกมนะครับ เชิญได้ที่ร้าน Over Top Up นะ นี่ขึ้นให้เลยปงปังปงปังนะ เดี๋ยวนี้เขามีบริการเติมด้วยตัวเองนะฮะ ลองแชทไลน์ไปถามเขาก่อน เดี๋ยวเขาจะบอกวิธีมาฮะ เข้าเว็บหลักๆ คือเข้าเว็บไปเว็บ Over Top Up เนาะ แล้วก็ไปเติมพวก Over Top Up Coin นะฮะหนึ่ง coin Over Top Up เท่ากับ หนึ่ง บาทนะ พอเรามี coin ที่เป็นเงินดิจิตอลในนั้นแล้วก็ไปเติมกันเองได้เลย ผมลองแหละ ไม่นะรอไม่นานนะ ถ้าไม่อยากรอคิวก็ตามนั้น มัน rate มันเท่ากับให้ร้านเติมให้เลยนะครับ โอเคแล้วก็อีกนิดนึงครับโปรโมทนิดนึงสำหรับใครที่อยากเข้า community Gor Or For นะฮะ มีคลิปอะไรลงเร็ว ผมจะไปบอกตอนตรงที่ตรงนั้นเลยฮะ หรือว่าเวลามีกิจกรรมแชร์สกินอะไรเนี่ย ผมจะบอกเลขห้องในตัว community นั้นนะฮะ ใครอยากรับรู้ข่าวสารเกี่ยวกับ Gor Or For ก็เชิญได้นะครับ วันนี้เราจะมารีวิวกิจกรรมนะ วงแหวนเมจแครี่กันเลยทีเดียวนะ โอ้โห สกินพระเอกนางเอกของเราน่าจะเป็นสกินตัว รอเรียลนะฮะไวโอเลตกับไวโอเลตเอสตรีมนะครับ อ่ะ เราไปดูกิจกรรมกันเลย แล้วเขาบอกว่าพิเศษนิดนึงนะฮะ ไอตัวคัมภีร์ทั่วไป สิบ อันสามารถแลกคัมภีร์ขั้นสูงได้ หนึ่ง อันในหน้ากิจกรรมฮะ เราจะไปรออะไรฮะ เราก็ไปแลกกันเลยฮะ โอเค อ่ะ อันนี้เป็น ไอ ดี ดอยเพื่อนมานะฮะ มาใช้รีวิวเลยนะ อ่ะ เข้าตรงนี้ฮะ คัมภีร์ขั้นสูงนี้นะ แลกไปเลยฮะ ยี่สิบ อันนะ โอเค ต้องกดอย่างนี้ไป ยี่สิบ ครั้งฮะ เดี๋ยวผมตัดไปตอนที่มันเสร็จแล้วเลยแล้วกันนะ โอเค หลังจากเราแลก ยี่สิบ ครั้งนะฮะ ตอนนี้ใน ไอ ดี นี้เนี่ยมีคูปองอยู่ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า คูปองนะ ไป เราไปดูวงแหวนกันเลยว่ามันจะยังไงนะ
This magnificent.
วงแหวนเวทฮะ เดี๋ยวผมก็กะว่าแบบจะหาสัก ไอ ดี หนึ่งนะ มาเติม Valor Pass แล้วเล่น แล้วเก็บพวกคัมภีร์ขั้นสูงอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ไว้รีวิวกิจกรรมนะ สุ่มให้ดู นี่มันก็จะมีอะไรต่างๆนานานะ แล้วก็มีแลกหน้าแลกรางวัลครับ สี่สิบ อันเนี่ยจะได้ตัวไวโอเลตนะ แล้วก็ ยี่สิบ อันได้เป็นนาตาย่านะฮะ ของเวียดนามนะ ยี่สิบ อันมีองเมียวจิอีกนะครับ แล้วก็ สิบห้า อัน โอเค เป้าหมายผมคือ สิบห้า อันก่อนแล้วกัน ไป เราไปสุ่มกันเลยว่ายังไงนะฮะ สิบห้า อันเนี่ยมันจะ ต้องหมดกี่คัมภีร์นะ ครั้งแรกไปเราสุ่มได้ ห้า ครั้งนะทั้งหมด สิบห้า อัน โอ้ ไม่ ไม่แย่นะ อันนี้ผมได้มา หก อันแล้วนะครับ สิบห้า อันก็เข้าใจว่าใช้แค่ เจ็ดสิบห้า นะ โอ้ไม่ มันไม่เป็นอย่างนั้นนะทุกคน เก้า อันนะครับ ไปครั้งที่สาม โอ้โห ไม่มีดวงเลยนะ สิบสี่ แล้วครับ ไปครั้งที่สี่ น่าจะจบแล้วแหละ โอเค สิบหก อันนะครับ เดี๋ยวขอนิดดูนิดนึง แต่ถ้า ยี่สิบ อันผมไม่เอาฮะ ผมคิดว่า สกินนี่ผมควรจะแลกนะ ที่มันดูแพงๆนะ น่าจะเป็นตัว รอริออน นะฮะ เอฟเฟกต์สวยด้วยนะ โอเค อ่ะ ผมได้ สิบหก อันนะฮะ เสียคัมภีร์ไปทั้งหมด อ่า เดี๋ยวขึ้นให้ฮะ หนึ่งร้อย คัมภีร์ สิบหก อันนะ เออ เดี๋ยวขึ้น rate ให้ว่ามันเป็นยังไงนะครับ ถ้าใครอยากสุ่มตามหรืออะไรยังไงก็จัดไปได้นะ แล้วก็คนที่เป็นสายสะสมฮะ นี่ให้ซื้ออันนี้เก็บไว้นะ แพ็คคัมภีร์ขั้นสูงนะฮะ โอเค เดี๋ยวผมต้องเติมเงินแล้วไว้ซื้อตรงนี้ตุนๆไว้บ้างแล้วแหละ ไว้เผื่อรีวิวให้ทุกคนดูนะครับ โอเค ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงฮะ ขออภัยหยุด สองสาม วันนะ กดไลค์ กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับ เป็นกำลังใจมากเลยนะ โอเค สำหรับวันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ